สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชมอะไรที่มันสวยๆงามๆอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ อะไรหรือที่คุณตาเรียกว่าสวยๆงามๆนี่คือแสงจันทราท่านผู้ชมเอ้ย เออ แสงจันทรานี่ มันเป็นต้นอโกนิมาพันหนึ่งที่มีความสวยสดงดงามขาวสะอาด อาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยเนาะก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่าความสวยใสของเขานี่ดูแล้วมันน่ารักอืมเป็นตะแพง <laughs> คุณตาวิถีไทย แสงจันทรานี่นะอ่าบางคนบอกว่ามีขายไหมคะกันว่าอ่าหาซื้อได้ที่ไหนคะกันบอกโอ้ คุณตาวิถีไทยก็ขอแนะนำว่าน่าจะมีอยู่แถว ในอินเทอร์เน็ตก็น่าจะมีเยอะอยู่นะแสงจันทรานี่มีขายทั่วไป งามๆแต่ของคุณตาพิถีไทยนี่โบอยากงามปานไหนรู้สึกว่าใบ ใบนี้สิมีมีแมลงกัดนะจะจะมีแมลงกัดอืมมักขนาด ไอ้หนอนผีเสื้อน่ะนะมาเกาะมาเจาะมาจิ้มมากินอืม <laughs> เอออันนี้ คนที่ปลูกต้นไม้ก็ควรระวังสังเกตเบิ่งถ้าหากว่าใบ ต้นไม้มงคลของเฮานี่เริ่มสิมีแนวมากัดมา อย่างนี้แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งหลบอยู่ข้างล่างนี่พอกินตอนกลางวันเสร็จมันก็จะหลบลงมาอยู่ข้างล่างหรือไปอยู่ตรงไหนที่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนาะเออจัดการมันเลย <laughs> เออ ผู้จัดการโรงแรมคุณตาวิถีไทย แสงจันทรานี้ ถ้าเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมมันเป็นอะไรที่สวยงามมาก มันเป็นอะไรที่เป็นมงคล ลูกค้า แขกที่ผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าบอกว่าโอ้ โรงแรมอย่างน้อนี่คือเป็นตะแพงแท้ โรงแรมอะไรทำไมมีต้นไม้สวยๆงามๆแบบนี้เพิ่นมา <laughs> นอกนั้นยังบ่พอเด้ ผู้จัดการโรงแรมยังเอาไปปลูกไว้ที่สวนต้นไม้มงคลที่อยู่ด้านหลัง เวลาที่ลูกค้ามารับประทานอาหารเช้า อาหารเที่ยง และอาหารเย็นนี่ก็สิมองเข้าไป ต้นแสงจันทรานี่ก็สิยืนตะงานอยู่เนาะโอ้อยู่ในสวน ลูกค้ามาเห็นนี่ต้นอะไรหรือผู้จัดการ ทำไมมันสวยจังเลยเพิ่นว่าสีขาวใบยังคือสีขาวนวลผ่องไปนี่ <laughs> นี่แหละคือแสงจันทราครับท่านว่าสันป้าทิโท แสงจันทร์นวลผ่องเออ เป้าเว้ยพี่เหล็กโพดแล้วแล้วยังทำเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าที่มาพัก ที่โรงแรม มาจัดกิจกรรม มาเช่าโอ้ คัก อืม ลูกค้าบอกว่า เวลาที่เพิ่นเอาได้ไปเนาะ ไปปลูกไว้ในห้องทำงานอยู่ในว่างโชว์รูมมันอย่างไว้ง่ายไป หมู่ก็สิถามต้นแสงจันทรานี้ท่านได้แต่ใดมาอ๋อก็ไปพักที่โรงแรมนี่สิจึงได้โรงแรมไหนหนาวานบอกนี่ไงนี่ไงป้ายชื่อโรงแรมติดอยู่ในกระเช้าของชำร่วยนี่ไงบอกสัน <laughs> รีบไปได้เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อนเนาะอืม นายห้างทอง คุณตาวิถีไทย แสงจันทราเป็นต้นไม้มงคล ปลูกไว้ที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่นแต่ผมจะไปปลูกไว้ที่บริเวณกระถางมังกรเห็นว่าหน้าห้างทองผม เพราะว่า แสงจันทรานี่ที่อยู่บนฟ้านะอืม แล้วก็มาไว้ที่กระถางมังกรมันแมทมันเข้ากันพอดีเลยผมว่ามันสวยมันงาม แล้วผมก็จะเอาไปมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองและมาขายทองผมว่าโอ้ได้การได้การอืมนายห้างทองนี่ มีแผนประชาสัมพันธ์ห้างทองเพื่อนกันเอาป้ายชื่อห้างทองติดใส่ในกระเช้าของชำร่วยอันนี้ด้วยนะ คุณครู ยกเอากระเช้าเออยกเอาต้นไม้อันนี้สิเป็นกระเช้ายกเอาต้นแสงจันทราอันนี้เข้ามาในห้องเรียนในชั่วโมงศิลปะในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเอานักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอ นะ วาดและระบายสี ต้นแสงจันทรา นักเรียนเบิ่งแล้วก็งาม บ้านใครมีบ้างต้นแสงจันทรานี้ ทุกคนก็เงียบบ่มีไผยกมือขึ้นอ่ายกมือขึ้นสิบ้านใครมีบ้างเอ่ยมาสั่น บางคนก็ เคยเห็นเป็นครั้งแรก จากหน่อยวิถีไทยยกมือขึ้นเด็กชายวิถีไทย ที่บ้านของเธอมีไหมเด็กชายวิถีไทยก็บอกว่า ไม่มีครับครูครับ ผมเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรก แต่ที่ผมยกมือคือผมอยากจะถามคุณครูว่าถ้าผมโตขึ้นนี่ผมจะเอาต้นแสงจันทรานี่มาเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายได้ไหมครับครูครับ ครูก็บอกว่าดีมากวิถีไทย เพราะว่าคนสมัยตะกี้นี่คนสมัยนี้นะอ่า ขึ้นมาจากกรุงเทพกรุงไทยขึ้นมาจากกรุงเทพมหานคร ขึ้นมาจากเนื่องจากสถานการณ์โควิด โรงงานหลายโรงงานปิดตัวลงบริษัทเลิกลด พนักงานลงทำให้คนตกงานต้องกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะ บางคนกลับมาเปิดร้านขายต้นไม้โอ้ขายทางออนไลน์ขายทาง เฟซบุ๊ก ขายทาง YouTube อืม และบางคน ไลฟ์สด ไลฟ์สดขายและก็ส่งแพ็กเกจขาย ดีมากวิธีไทย ถ้าวันไหนที่เธอเปิดร้านขายต้นไม้บอกครูด้วยครูจะไปอุดหนุนเธอนะ อืม มาในระดับมหาลัยระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการศึกษาข้อมูล การสืบค้นการค้นคว้า ว่าต้นแสงจันทราเนี่ย เป็นตระกูลอโกนิมาหรือเป็นตระกูลสาวน้อยปะแป้งหรือเป็นตระกูลไหนกันแน่นะ มาจากประเทศไหนประเทศไทยหรือเปล่าอืมหรือจากการ ผสมสายพันธุ์จากต้นนั้นต้นนี้มาต้นนี้ต้นนั้นศึกษาหาข้อมูลโดยละเอียด เข้าไปสืบค้นในตำราที่มีนักวิชาการเกษตรหรือวิชาการต้นไม้เขียนไว้นะแล้วก็เอามารวบรวมเอา อ้างอิงคนที่เขียนด้วยนะมาแล้วทีนี้ พอทำเป็นรูปเล่มเสร็จแล้ว เราก็ไปเก็บไว้ในห้องสมุด อืมใครอยากได้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับต้นแสงจันทรานี่ก็ไปดูในเล่มนี้ได้ในห้องสมุดนะ บาดนี้อาจารย์เพิ่นบอกว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิด ให้พวกเธอเอาข้อมูลเกี่ยวกับต้นแสงจันทรานี่ลงไปใน YouTube ใน Facebook ใน Instagram ในเพจในเว็บไซต์ เพื่อที่ใครอยากได้ข้อมูลนี่ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดเพราะว่าห้องสมุดนี่อาจจะมี โควิด จริงอยู่นะคนที่จะเข้าไปใช้บริการห้องสมุดนี่อาอาจจะผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจล หรือ social distancing เว้นระยะห่างแต่มันก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ดีนะเพราะบางคนนี่อาจจะมีเชื้อฝังตัวอยู่แต่บ่ฮู้นะอาจจะติดมาใหม่ๆแต่ก็บ่ฮู้มีคลัสเตอร์ใหม่ๆแต่ยังไม่ปรากฏตัวคืออาจยังมนยังบ่โตฮ้อน ยังบ่โตร้อนโตรุ่มยังปากยังยังรับรสเล็บลิ้นได้นะแต่ว่าไปนั่นไปนี่อืม เพื่อความปลอดภัย โหลดข้อมูลเกี่ยวกับแสงจันทรานี้ลงไปในอินเทอร์เน็ต นะใน Facebook ใน YouTube Google อะไรต่างๆแล้วพวกเธอก็เป็นแอดมินนะ แล้วทีนี้ถ้าใครตอบคำถามถามคำถามมาพวกเธอก็เข้าไปตอบนะเข้าไปตอบแล้วก็ ให้ข้อมูลเขาเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่มี แต่ถ้าหากว่าใครถามว่ามีจำหน่ายไหมพวกเธอขายเลยนะเพราะว่านี่เวลาที่เรียนกับอาจารย์นี่ก็จะได้มีรายได้ด้วย วิธีการแพ็กเกจจำหน่ายก็นี่เรียนเรียบร้อยแล้ววิธีการใส่ตะกงตะกร้าอะไรเรียบร้อยนะ วิถีไทยเธอกรุ๊ปของเธอเอา YouTube ไปว่าซั่นครับคุณครูครับว่าซั่น <laughs> ขอบคุณอาจารย์และก็นักศิษย์นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแสงจันทราอันนี้ไว้นะ บาทนี้ อาจารย์ที่เหตุเกี่ยวกับวัตถุมงคลคุณตาวิถีไทย แสงจันทรานี่ผมเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลนี่ก็ได้คือกัน ทำให้มีคนที่มีแสงจันทรานี่อ่าสิได้มีอ่า เมตตามหานิยมในเรื่องของการค้าการขายด้วยเพิ่นว่าการติดต่ออ่าธุรกิจการงานนี่อืม ให้ลุล่วงไปด้วยดีประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานมาแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ เอาไปเฮ็ดเป็นวัตถุมงคลดอกแค่ปลูกไว้ในบ้านในเรือนใครที่เป็นเจ้าของ ก็จะ เป็นคนที่ ได้ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเพิ่นว่าโอ้เอออยู่แล้ว <laughs> แต่คุณตาต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อ บุคคลส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังและรับชมเพื่อความบันเทิงนะคุณตาต้องว่าแบบนี้ได้ครับครับครับ <laughs> ในห้างทองกับผู้จัดการ วันนี้เราจะไปรับประทานอาหารเช้าที่ร้านอาหารตามสั่งของคุณยายข้างๆนะคือขวามือนี่ก็เป็นห้างทองซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงแรมของผู้จัดการตรงกลางก็เป็นเพิงรับประทานอาหารอาอา อาหารร้านอาหารตามสั่งของคุณยายนะ คุณยายมื้อนี้กับข้าวคือเก่าเด้อ จ้าจ้าจ้าว่าซั่นเออกับข้าวเหมือนเดิมนะจ้าว่าซั่น เออ กับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองนี่ กับเพรารวมไข่ดาว แซบกินยำใดก็แซบยำนั้น ส่วนกับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการโรงแรมนี่ข้าวผัดไข่ดาว กินยำใดก็แซบคือเก่าแล้วว่ายังบ่เบื่อฝีมือของยายนี่ไม่เคยตกมา <laughs> ยายเราก็สิทืมตื่มน้ำซุปให้นะในน้ำซุปนี่ก็สิมีหัวไชเท้าอ่ากระเทียมเจียวพริกไทยโรยจักหน่อย อ่าแล้วก็มีผักชีหอมนี่ อ่าใส่สองสามใบแซ่บๆสูตรน้ำเปิ้น้ำซุปกระดูกพร้อมนะเออบัดนี้ กินข้าวน้ำซ้ำป่าอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายแล้วก็ยกเอาต้นแสงจันทราอันนี้เข้ามานี่พวกเธอดูสิ แสงจันทราที่คุณยายเอามาให้พวกเธอดูนี่ มันเป็นต้นเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยรีวิวหรือเปล่าดูสิใบสีขาวๆแจ่มจรัสเจิดจ้าแบบนี้เนี่ยอืมโหยาย สวยงามครับสวยงามเห็นไหม แจ่มจรัสเจิดจ้าอ่าขาว งามมองไกลๆก็สะดุดตาเห็นไหมสะดุดตานักแลนี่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 โอ้ เออคักคักคัก มีคุณยายท่านหนึ่งโทรมา บอกว่า นายห้างทองจ๊ะ ยายดูต้น แสงจันทรา ของคุณตาวิถีไทยแล้วมันสวยมาก พรุ่งนี้ยายจะไปขายทองนะ นี่นี่ ได้ยินว่านายห้างทอง มีกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นแสงจันทราด้วยใช่ไหม ครับคุณยายครับ ได้การละ นั้นพรุ่งนี้ยายจะไปขายทองแล้วก็ซื้อทองตัวใหม่ด้วยนะทั้งขายทั้งซื้อเลยแหละ <laughs> ให้ผู้จัดการเออให้นายห้างทอง จัด ต้นแสงจันทราให้หน่อยนะ ครับคุณยายครับสันปาทิโท เอฟ ซี ของนายห้างทองนี่โบแม่นธรรมดามีทุกรุ่นนะ <laughs> โทรมาถามก่อนว่าต้นไม้เอ่อโทรมาว่าอยากได้ต้นไม้อันนี้ ผู้จัดการโรงแรมก็เช่นเดียวกันเพิ่นบอกว่ามีคุณตาท่านหนึ่งโทรมาอืม ผู้จัดการ ผมน่ะดูคลิปของคุณตาวิถีไทยแล้ว ต้นแสงจันทรามันสวยมาก ตาอยากได้เอาไปปลูกในกระถางมังกรเออเหมือนที่คุณยายได้มาจากห้างทองนั้นน่ะผู้จัดการมีหรือเปล่าแสงจันทรา เดี๋ยวผมไปดูให้ก่อนครับคุณตาครับ ที่คุณตาวิถีไทยรีวิวนะมันสวยมาก ตาอยากได้แบบนี้แบบนี้เลยนะ นี่วิดีโอคุณตาส่งให้เนี่ย นี่นี่วิดีโอของ ยูทูบ ของคุณตาวิถีไทยนี่แหละ คุณตาเชื่อว่า ผู้จัดการก็คงจะดูเหมือนกันนะ ดูเหมือนกันครับคุณตาครับมาสัน <laughs> ขอบคุณ ผู้จัดการล่วงหน้านะ พรุ่งนี้ตาจะไปพักที่โรงแรมของผู้จัดการ ปาทิโท เอฟ ซี ของผู้จัดการนี่กระโบแม่นธรรมดานะ โทรมาอยากได้แสงจันทราเอาไปปลูกเห็นว่าสิมาพักที่โรงแรม <laughs> เออ โอ้ เอาเอาแล้วเนาะมื้อนี้สำหรับคุณตาวิถีไทยกะ หาแนวมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แยง อาจสิเป็นของเก่า ที่มาเล่าสู่กันฟังใหม่ นี่คือแสงจันทราที่มีความสวยสดงดงามตลอดกาล แม้นว่าเขาจะยังไม่มีดอก แต่ใบของเขานี่ก็เหลือเฟือแล้วในเรื่องของการอวดโฉมความงามของต้นไม้มงคลสำหรับคนที่รักอโกนิมาสำหรับคนที่รักแสงจันทราสำหรับคนที่รักต้นไม้มงคลนะ ดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่นเป็นความสุขเล็กๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเอาขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามงามในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ แสงจันทรา ครับ ท่านผู้ชม